สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนดวงดาวฟาร์มนะคะ ก็จะพามาดูกิจกรรมการเลี้ยงหอยขมในน้ำใสนะคะ ก็กิจกรรมคลิปนี้ก็จะพามาดูลูกหอยขมนะคะ ก็ทยอยเริ่ม เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ออกเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ต้องสังเกตดูตอนกลางคืนนะคะเนี่ยที่จับเกาะกับแม่เขาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีการเลี้ยงกุ้งฝอยนะคะ คลิปที่ให้ดูเมื่อตอน ก่อนหน้านี้นะคะ ก็อาหารกุ้งฝอยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นพวก วัชพืชนะคะ พืชน้ำ ผักตบจอกแหนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูกุ้งนะคะ กุ้ง แต่ส่วนใหญ่แล้ว หอยออกลูกเยอะมากนะคะ หอยออกลูกเยอะมาก เนี่ยค่ะ กุ้งอะค่ะ เนี่ยค่ะ ต้องมาดูบ่อนี้นะคะ มาดูบ่อนี้ เนี่ยค่ะ ก็ช่วงนี้ดวงดาวฟาร์มก็ดักกุ้งนะคะ ดักกุ้งขึ้นมาเพื่อจะทำการขยาย แล้วก็เพาะนะคะ โดยเราจะใช้ วงจรชีวิตของกุ้งกับหอย อยู่ด้วยกันเพื่อสร้างระบบนิเวศในเรื่องของแหล่งอาหาร นะคะ ก็สังเกตดูกุ้งบางตัวก็จะกิน ไอ้พวกเพลงตันหรือว่าไอ้ตัว ที่เกาะติดกับหอยนะคะ เป็นตัวทำความสะอาดให้หอยนะคะสำหรับกุ้งนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยก็มากิน เศษ ส่วนหอยก็ช่วงนี้ก็ผลิตลูกนะคะ ผลิตลูก นะคะ กุ้งนะคะ เยอะค่ะ เยอะกุ้งเยอะมาก เพราะว่าช่วงนี้ดวงดาวฟาร์มก็ นำมาเพาะเพื่อที่จะ รอขยายช่วงฝนนะคะ สำหรับกุ้งฝอยนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันได้นะคะ เนี่ย ดูกุ้งนะคะ ก็เป็นวิธีการที่สร้างระบบนิเวศให้กับแหล่งอาหารของกุ้งของหอยนะคะ ก็ สำหรับบางท่านนะคะ เนี่ยค่ะ บางท่านคิดว่าการเลี้ยงกุ้งฝอยการเลี้ยงหอยขมนะคะจะต้องมีบ่อมีอะไรจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะคะ เราสามารถดัดแปลงพื้นที่ของเรานะคะให้ ง่ายต่อการปรับใช้ นะคะอันนี้ก็หอยนะคะหอยที่เกาะ เนี่ยค่ะ หอย เริ่มจะออกลูกแล้วนะคะ ก็ออกเรื่อยๆนะคะบางตัว มีน้องเหมียวด้วยนะคะน้องเหมียวเป็นเพื่อนนะคะ เนี่ยค่ะกุ้งอะค่ะกุ้ง อาหารของกุ้งก็พวกนี้ค่ะ เนี่ย ก็ ช่วงนี้ดวงดาวฟาร์มเพาะหอย นะคะหอยลูกโตเพื่อที่จะ เก็บไว้ขยายนะคะเป็นหอยรุ่นโตนะคะรุ่นโต มันจะมีอยู่หอยอยู่สองแบบนะคะ เป็นหอยที่นำเข้ามานะคะแล้วก็เป็นหอยที่อยู่ในฟาร์มของเรานะคะ เรามาดูหอยที่อยู่ในฟาร์มของเรารุ่นโตนะคะตั้งแต่สมัยคุณพ่ออยู่นะคะ แต่ว่าผิวของเขาเนี่ยจะค่อนข้างจะขรุขระ แต่ดวงดาวฟาร์มไม่ได้ใจว่ามันเป็นหอยพันธุ์อะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ผิวของเขาค่อนข้างจะขรุขระแต่ว่าลูกโตนะคะลูกโต เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าผิวของเขาจะไม่ค่อยสวยแต่มันเป็นหอยอีกประเภทหนึ่ง นะคะแต่อ้วนอ้วนมากนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะการเลี้ยงก็จะเลี้ยงแบบน้ำใส ผิวเขาจะลักษณะอย่างนี้ค่ะแต่ดวงดาวฟาร์มไม่แน่ใจว่ามันเป็นหอยอะไร นะคะตอนแรกก็คิดว่าเกิดจากปลานะคะ กัดกินเจาะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองเลี้ยงไปสักพักหนึ่งก่อนว่าถ้าหอยพันธุ์นี้มันเป็นลักษณะอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นพันธุ์ของเขานะคะสีผิวอาจจะไม่สวยแต่ว่าลูกโตแล้วก็แน่น นะคะขยายพันธุ์ได้ดีมากเลยไอ้พันธุ์นี้ตอนแรกนึกว่ามันจะสูญพันธุ์แล้วเนื่องจากคุณพ่อ ปล่อยเอาไว้นะคะ อีกพันหนึ่งนะคะอีกพันหนึ่งก็เป็นหอยขมเช่นกันจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลที่ดวงดาวฟาร์มนำเข้ามาเพื่อที่จะขยายนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะเป็นลักษณะพันธุ์นี้นะคะเนี่ยเลยออกลูกแล้ว เนี่ยพันธุ์สีน้ำตาลนะคะผิวเรียบนะคะ ออกสีน้ำตาลหน่อยเดี๋ยวจะให้ดูตัวโตๆหน่อย ก็ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พันธุ์นี้นะคะ พันธุ์นี้ ก็ลักษณะของพันธุ์แบบนี้ถ้าเป็นเมนูอาหารก็จะเป็นพวกแกงคั่วนะคะ หรือว่าก้อยหอยขมนะคะ แถวอีสานเราจะชอบกินกันนะคะ เนี่ย ลูกโตนะคะ ก็สองพันธุ์นี้นะคะที่ดวงดาวฟาร์มเลี้ยง ตอนนี้นะคะ รวมแล้ว 6 บ่อ 7 บ่อนะคะ รวมแล้ว 7 บ่อ ที่ดวงดาวฟาร์มเพิ่งจะทำเสร็จนะคะ วันนี้ที่ให้คุณลุงก็ทำให้ 7 บ่อนะคะ 7 บ่อตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับ ท่านที่สนใจนะคะ กิจกรรมการเลี้ยงกุ้งฝอยและหอยขมนะคะ ในกระชังบกนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้นะคะ เพราะว่าสิ้นเดือนนี้เรามีการจัดฝึกอบรมนะคะ แล้วก็กิจกรรมหนึ่งนะคะ กิจกรรมหนึ่งก็กิจกรรมเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาไหลนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังทดลองเลี้ยงอยู่ แต่ก็เท่าที่ทดสอบดูนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เลี้ยงง่ายอะค่ะ แต่ว่าเราต้องคัดปลาไหลนะคะ ที่จะนำมาเลี้ยงเป็นปลาไหลที่ ไม่โดน เกี่ยวเบ็ดนะคะ แล้วก็เป็นการดักแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ให้ปลาไหลบอบช้ำนะคะ เนื่องจากว่าการนำเข้ามาเนี่ยอาจจะมีผลต่อการเลี้ยงนะคะปลาอาจจะน็อกได้แล้วก็ตายได้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาไหลกันนะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ อบรมสิ้นเดือนนี้ประมาณวันที่จำไม่แน่ใจว่า 28 หรือ 29 ก็สามารถแอดไลน์มาก่อนนะคะสำหรับกิจกรรมการเลี้ยงหอยขมและกุ้งฝอย ในกระชังบกนะคะ แอดไลน์มาที่ 0857469766 ดวงดาวฟาร์ม สกลนครค่ะ ขอบคุณค่ะ